นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาปปช.ได้พบกับสื่อมวลชน แล้วก็มีการแถลงหลายเรื่องนายกรัฐมนตรีก็มีแถลงการเป็นปาฐกถาแสดงจุดยืน ในการสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับในขณะเดียวกันในวงนั้นได้มีการซักถามปปช.ถึงความคืบหน้าคดีต่างๆมันคืบหน้าไปถึงไหนบางคดีที่น่าสนใจเดี๋ยวลองฟังที่คุณสุภาปิยะจิตติเนี่ยตอบคำถามนะฮะ
บอสกระทิงแดงเนี่ยนะคะเราก็ มีจำนวนผู้ถูกหาประมาณ14คนแล้วก็เราคิดว่าจะทำให้เสร็จภายใน14เดือน ประมาณปลายปีนี้ค่ะปลายปีหน้าปลายปีนี้ปลายปี65 นี้นะคะ แล้วในขณะนี้เนี่ยเอกสารเรากำลังไปตรวจสอบเรื่องของความ อะไรฮะเรื่องเทปเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็สอบปากคำไปหลายปาก มันกระบวนการเนี่ยเดินตลอดเวลาไม่ใช่อยู่เฉยๆนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องคดีเรื่องของปาล์มอินโดเนี่ยสถานะคือปาล์มอินโดนี้ได้มีการแจ้งข้อหาไปแล้วนะคะแล้วก็รอคำชี้แจงบางส่วนกำลังรวบรวมสรุปนะคะ คดีของท่านอนุพงศ์ก็กำลังดำเนินการรวบรวมข้อมูล คดีเรื่องของโรลส์รอยซ์การบินไทยเนี่ยนะคะได้เสร็จแล้วแต่ว่าคณะกรรมการเนี่ยได้ให้มีการไต่สวนเพิ่มเติมนะคะคดีโรลส์รอยซ์การบินไทยที่มีเรื่องของการร้องว่ามีการรับสินบน คดีปตท.โรลส์รอยซ์ปตท.เนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เข้าใจว่ายังคงตรวจเส้นทางเงินอีกประมาณสองพื้นที่นะคะ สองพื้นที่แต่สุภาไม่สามารถระบุได้เนื่องจากว่าอันนี้มันอยู่ในชั้นของการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะ สำหรับในเรื่องของ คดีข้ามชาติหลายๆคดีค่ะมันก็เป็นปัญหาเรื่องของการ ไม่ได้รับความร่วมมือ ไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เราหวังไว้ค่ะ ต้องเขาเรียกภาษาชาวบ้านคือ ตามและตามและตามแล้วก็ต้องใช้วิธีการภาษาชาวบ้านคือ ต้องเรียกมาว่าเป็นทำไมถึงไม่ให้สักทีทำไมถึงไม่ให้สักทีเนี่ย จนกระทั่งเราคิดว่าเรา ไม่เล่นในเรื่องของติดสินบนละเราจะเล่นเรื่องคดีอาญาแทน เพราะสินบนเนี่ยทางฝั่งฝากฝั่งของคนที่จะ provide ข้อมูลให้เราเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือเลยอันนี้เป็นข้อเท็จจริงจริงๆนะคะ
ส่วนประธานปปช.นะครับในวันนั้นเนี่ยได้มีการแถลงรายละเอียดว่าคดีต่างๆตั้งแต่รับคำร้องมา ก่อนจะมาไต่สวนก่อนจะมาชี้มูลฟ้องศาลมีกระบวนการมีขั้นตอนโอ้โหเยอะแยะมากมายขนาดไหนนี่เป็นบางส่วนข้อมูลที่เปิดเผยนะมูลค่าทรัพย์สินที่ตกเป็นของแผ่นดิน แต่ละปีเนี่ยนะฮะปี64ล่าสุดคือ655ล้าน จริงๆมันควรเยอะกว่านี้หรือเปล่านะไปฟังรายละเอียดแล้วจะเห็นถึงความยากลำบากและอุปสรรคฮะ
จากภาพฉายนะครับในปี 2562 ซึ่งเป็นปีแรกที่เราตรวจรับคำกล่าวหาเนี่ยนะครับเราจะมีเรื่องคำกล่าวหาที่มาสู่สำนักงานปปช.เนี่ยครับทั้งหมด 13,382 รายนะครับเรื่องนะครับ ในปี 2513 เนี่ยลดลงเหลือ 9,130 หรือลดลงประมาณ 12.06% นะครับปี 64 ซึ่งเพิ่ง สิ้นสุดไปผู้ที่ปีงบประมาณนะครับจะเหลือแค่ 7,971 เรื่องนะครับซึ่งก็ลดลงจากปี 2563 อีก 12.7% นะครับ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานปปช.ก็ตรวจรับคำกล่าวหาไปประมาณ 1,000 เรื่องครับก็เลยบอกว่า2 เดือน 1,000 นะครับถ้ายังเป็นเรท2 เดือน 1,000 เนี่ยหมายความว่าปี 2565 เนี่ยเราอาจจะตรวจรับคำกล่าวหาเหลือประมาณ 6,000 เรื่องนะครับ ถ้าดูแนวโน้มลักษณะนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับวันนี้เราตรวจรับเนี่ยเราแบ่งกลุ่มหมดนะครับท่านจะเห็นว่าเรามีทั้งกลุ่มที่1ที่มีรายละเอียดเรื่องคำกล่าวหาครบถ้วน กลุ่มที่2ซึ่งไม่ครบถ้วนนะครับกลุ่มที่ไม่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นบัตรสนเท่ห์เว็บไซต์แจ้งเบาะแสอะไรนี่นะครับบัตรสนเท่ห์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของเราเนี่ยนะครับก็จะมีแต่ละปีเนี่ยประมาณเกือบ 20% นะครับแล้วก็เราก็ต้องรับมาดำเนินการทั้งหมดนะครับแต่แนวโน้มที่ลดน้อยลงเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์อีกว่าเรื่องที่รับลดเล็กน้อยลงเนี่ยมันไม่ได้ว่าเป็นเหตุที่เกิดในปีที่เรารับคำกล่าวหานะครับเราไปวิเคราะห์ลงไปในรายละเอียดอีกนะครับปกติปีที่เราตรวจรับคำกล่าวหาเนี่ยจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นในปีนั้นๆเนี่ยประมาณ 20% เองครับนะครับก็จะประมาณ ปีก่อนหน้านั้นก็อาจจะประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์มีเรื่องย้อนหลังไปบางทีก็ก่อนครับ เป็นเวลา10 กว่าปีนะครับขาดอายุความบ้างแต่เราก็สามารถที่จะใช้บริบทของการตรวจรับคำกล่าวหาเนี่ยมาดูรายละเอียดว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรก่อนนั้นปี58 ปี58ถึง2561งบประมาณนะครับการดำเนินการของเราตอนนั้นเนี่ยเราจะมี2ขั้นตอนเรียกว่าการแสวงหาข้อเท็จจริงกับการไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับเราก็ดำเนินการรวมกันนะครับในช่องของการไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ย นะครับเราก็จะเห็นว่าในปี58เนี่ยเราทำรวมทั้งสิ้นเนี่ย 10,948 เรื่องนะครับในปี59 13,919 นะครับแล้วก็เราก็มาดูยอดที่เหลือก็ยกมานะครับเราจะเห็นว่า ก่อนพรปเนี่ยในปีสิ้นสุดปี 2561 เนี่ยนะครับเราก็ทำไป 1,600 กว่าเรื่อง 16,000 มันคงเหลือ 16,000 กว่าเรื่องนะครับเราทำไป 3,700 กว่าเรื่อง พอหลังปี 61 นะครับเข้าสู่ พรป.ใหม่นะครับเราก็เริ่มแบ่งบริบทเป็นเรื่องการตรวจสอบเบื้องต้นกับเรื่องไต่สวนนะครับ ในปี 2512 เนี่ยการตรวจสอบเบื้องต้นของเราเนี่ยครับหลังจากที่เรารับเรื่องกล่าวหามาแล้วเรามาตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเราดำเนินการเสร็จสิ้นไป 5,408 เรื่องเลยนะครับในปี 2563 ทำไป 5,275 เรื่องนะครับ ในปี 2564 ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเนี่ยลดลงมาเหลือ 4,116 เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นในปี 65 เนี่ยเรื่องตรวจสอบเบื้องต้นที่ค้างอยู่นะครับและเป็นปัญหาของเราเนี่ยก็คือ จะเหลือยอดประมาณ 9,375 เรื่องที่จะยกมาในปีงบประมาณ 2565 เนี่ยนะครับ การไต่สวนของเราเนี่ยครับท่านจะเห็นว่าในปี 2562 เนี่ยคณะกรรมการปปช.สามารถวินิจฉัยเรื่องไต่สวนได้แค่ 424 เรื่องนะครับ แต่เมื่อเรามีกรอบระยะเวลากำหนดตามที่คุณประสงค์ได้พูดนะครับให้ไต่สวนได้ไม่เกิน2ปีขยายเวลาอีก1ปีได้ไม่เกิน3ปีนะครับ ก็ทำให้ปี 63 เนี่ยคณะกรรมการปปช.สามารถไต่สวนได้เสร็จสิ้นเนี่ย728 เรื่องนะครับ ปี 64 นะครับที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเนี่ยเราทำได้เป็น2เท่านะครับกรรมการปปช.ต้องทำงานหนักเป็น2เท่าเราก็สามารถไต่สวนได้เสร็จสิ้นเนี่ย ได้ 1,536 เรื่องนี่คือสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถจะทำเรื่องตรวจสอบได้เท่า 5,000 เราทำได้ 4,000 นะครับ แต่แล้วก็ตามนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าเรื่องตรวจสอบเราเหลือประมาณ 9,000 กว่าเรื่องนะครับเรื่องไต่สวนเรายกมาในปี 2565 เนี่ยครับก็ 2,737 เรื่องนะครับแต่ที่เราไปดูว่า ในแต่ละปีเนี่ย เรื่องไต่สวนตั้งใหม่เราเป็นยังไงนะครับถ้าท่านดูในช่องไต่สวนตั้งใหม่เนี่ยปี 62 700 กว่าเรื่องนะครับ737 ปี 63 930 ปี 64 935 ถ้าเราคิดว่าเรื่องรับใหม่เราปีละพันนะครับ วันนี้เราตามไปดูหมดนะครับวันนี้เนี่ยสำนักคดีของเราเนี่ยจะติดตามหมดว่าพอเราส่งสำนวนให้ท่านอัยการสูงสุดหลังจากคณะกรรมการปปช.มีมติ30 วันเนี่ย เราส่งสำนวนให้อัยการสูงสุดไปแล้วเนี่ยกฎหมายบอกว่าท่านอัยการสูงสุดต้องพิจารณาฟ้องคดีนะครับต่อศาลที่มีเขตอำนาจภายใน180 วัน อันนี้เราจะไป tracking หมดแล้วครับว่าเรื่องเมื่อส่งไปท่านอัยการสูงสุดแล้วท่านอัยการสูงสุดเนี่ยได้วินิจฉัยยังไงท่านเห็นชอบกับเรานะครับท่านฟ้องคดีไปเลยหรือท่านเห็นว่า พยานหลักฐานที่กรรมการปปช.ชี้มูลไปไม่สมบูรณ์ท่านตั้งกรรมการร่วมนะครับเราก็จะตั้งกรรมการร่วม ซึ่งกรรมการร่วมก็มีกรอบระยะเวลาที่จะต้องทำให้สมบูรณ์นะครับถ้าเกิดหาข้อยุติไม่ได้นะครับท่านอัยการสูงสุดคือสำนวนมาเนี่ยปปช.ก็จะต้องมาฟ้องเองนะครับจะมาวินิจฉัยว่าเราจะฟ้องเองหรือไม่ขณะนี้เรา tracking หมดนะครับท่านจะเห็นตารางนะครับปี 60 นะครับเราชี้มูลความผิดนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ 239 เรื่องนะครับที่เป็นความผิดอาญาส่งอัยการสูงสุดเนี่ยประมาณ205 เรื่อง วันนี้เรา tracking เรากำลังประสานอัยการสูงสุดว่ามีอยู่16 เรื่องที่ท่านอัยการสูงสุดยังไม่ได้มีความวินิจฉัยว่าจะฟ้องหรือจะตั้งข้อไม่สมบูรณ์นะครับทั้งหมดเนี่ยถูกเรา track หมดนะครับเราจะ track ให้เป็น 100% ตามขวามือที่ท่านจะเห็นนะฮะ ทีตั้งแต่ 60 61 62 63 64 อย่าง 64 นะครับซึ่งผมเรียนท่านว่าเราทำสำนวนเสร็จสิ้นไป 1,500 เรื่องเนี่ยใน 1,500 เรื่องเนี่ยเราชี้มูลความผิด 1,076 นะครับเป็นชี้มูลอาญาไป 943 เรื่องนะครับ943 เรื่องวันนี้เนี่ยอยู่การดำเนินการของอัยการสูงสุด428 เรื่องนะครับมีการตั้งข้อไม่สมบูรณ์38 เรื่อง นะครับและใน38 เรื่องในปี 64 เนี่ยท่านอัยการสูงสุดไม่ฟ้องเนี่ยเรามาฟ้องเอง9 เรื่องอะไรเงี้ยครับ เรา tracking หมด เราตามหมดนะครับและเราก็ประสานกับสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อไปดูเอาคำ แต่นี่เป็นแค่เอาคำในชั้นอัยการนะครับเราตามไปดูท่านในชั้นศาลด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องที่กรณีที่ไม่หาสามกรณีมีข้อไม่สมบูรณ์ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการปปช.กับอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ แล้วอัยการสูงสุดนะครับฝ่ายอัยการสูงสุดกรรมการฝ่ายอัยการสูงสุดเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอเนี่ยนะครับก็ส่งสำนวนกลับมาให้เราซึ่งก็เป็นดุลพินิจของคณะกรรมการปปช.ที่จะฟ้องคดีเองหรือไม่เนี่ย วันนี้สำนักคดีเราทำหน้าที่เป็นผู้ว่าคดีไปฟ้องคดีเอง ใน125เรื่องที่เราฟ้องเองวันนี้เนี่ยนะครับมีคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับนะตามยอดเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ย ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ30กว่าคดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องที่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ศาลได้ลงโทษ 62% ครับยกฟ้อง 38% นะครับ อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าลงโทษแค่ 62% เนี่ยแต่คดีเหล่านี้เป็นคดีที่ทางสำนักงานสูงสุดเห็นว่าพยานหลักฐานที่ปปช.ได้วินิจฉัยไปนั้นเนี่ย ไม่เพียงพอที่จะฟ้องคดีเองนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เรา tracking อีกอันหนึ่งก็คือว่า ในกฎหมายปปช.ฉบับ 661เนี่ยนะครับมีกฎหมายที่มีประโยชน์มากก็คือว่า กฎหมายกำหนดว่ากรณีที่ ศาลได้มีคำพิพากษานะครับในศาลชั้นต้นนะครับอย่างไรเนี่ยนะครับกรณีที่ท่านอัยการสูงสุดฟ้องคดีเองเนี่ยนะครับจะไม่อุทธรณ์หรือไม่ฎีกาเนี่ย ให้ถามความเห็นคณะกรรมการปปช.ก่อนนะครับท่านจะเห็นว่าในปี 61เนี่ยนะครับก็มีเรื่องถามเพราะว่าปี 61 เป็นมีกฎหมายมีผลวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ ก็มีเรื่องที่เราทำความเห็นแย้งไปว่าเห็นควรให้อุทธรณ์หรือฎีกาเนี่ยนะครับก็ประมาณ3เรื่องนะครับในปี 62 14 เรื่องในปี 63 31 เรื่อง ในปี 64 53 เรื่องครับ ข้อที่จริงว่าทั้งหมดที่เราได้ทำความเห็นขอให้อัยการสูงสุดได้ ได้อุทธรณ์หรือฎีกานะครับขณะนี้ก็อาจจะยังไม่รับการตอบรับเท่าไหร่นะครับวันนี้เราแทร็กหมด สิ่งที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้คืออะไรครับสมัยก่อนนั้นเนี่ยเมื่อเราส่งสำนวนให้อัยการสูงสุดเนี่ยขึ้นอยู่ท่านอัยการสูงสุดจะฟ้องเมื่อไหร่นะครับก็มาแจ้งให้เราพาตัวผู้ถูกกล่าวหา ไปพบอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาล แต่วันนี้เนี่ยนะครับเมื่ออัยการสูงสุดฟ้องไปแล้วเนี่ยศาลตัดสินอย่างไรเนี่ยครับเราจะรู้ผลทันทีว่าศาลลงโทษหรือไม่ลงโทษถ้าศาลยกเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราไต่สวนไปเนี่ยมันครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนเป็นบทเรียนที่เราจะเอามาสำหรับการฝึกอบรมพนักงานไต่สวนของเรา เรากำลังแทร็กไปถึงว่าเมื่อศาลตัดสินถึงที่สุดแล้วเนี่ย ผู้ถูกกล่าวหาที่เป็นจำเลยในคดีเนี่ยถูกศาลลงโทษกี่ปีนะครับแล้วระบบราชทัณฑ์เนี่ยใช้โทษไปกี่ปีนะครับเพื่อจะ inform public ให้รับรู้นะครับนี่คือประโยชน์นะครับ และในการที่เรา track เนี่ยทำให้เรารู้ว่าคดีที่ปปช.ชี้มูลนะฮะและมีการยื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ตามหมดนะฮะส่วนใหญ่ผู้ถูกกล่าวหาของเราเนี่ยก็จะรับสารภาพชั้นการพิจารณาของศาลนะครับเพราะว่าถ้ารับสารภาพอาจจะเป็นด้วยเหตุผลว่า สำนวนปปช.แน่นหรืออะไรเงี้ยนะฮะเขาจะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษอาจจะได้รอลงอาญา แต่เราก็แทร็กไปว่าในกรณีเรื่องระหว่างปี 61 ถึง 64 เนี่ยครับซึ่งมีทั้งหมด 417 เรื่องนะครับที่จำเลยปฏิเสธและสู้คดีเนี่ยครับ ปรากฏว่าใน 417 เรื่องที่เขาปฏิเสธสู้คดีเนี่ยศาลลงโทษนะครับถึง 81% นะครับก็ถือว่าสูงแล้วก็ยกฟ้อง 19% นะครับข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวนี้เนี่ยสำนักคดีจะติดตามหมดเลยครับเพื่อประโยชน์ทำให้เรามาประเมินความผลลัพธ์อย่างที่ผมว่าครับเอาคำได้อย่างชัดเจนนะครับ
นั่นคือประธานปปชนะครับที่แจกแจงรายละเอียดนะ ทีนี้ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่ากว่าคดีจะเดินไปถึงศาล กว่านักการเมืองโกงจะถูกชี้มูล กว่าศาลจะพิพากษา แล้วสุดท้ายพอไปถึงชั้นราชทัณฑ์มีการลดโทษให้คนโกงกัน จะแก้ปัญหานี้ยังไงนี่คือโจทย์ใหญ่ของฝ่ายบริหารครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรม นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงจังจริงใจหรือเปล่า แม้กระทั่งฝ่ายค้าน กล้าหรือเปล่าที่จะบอกว่าห้ามลดโทษคดีโกง จริงใจกับการปราบทุจริตหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะ